เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนชมชอบชิมกับอาหารสุดยอดทั่วทั้งอาเซียน วันนี้เรามีร้านอาหารร้านหนึ่งร้านเล็กๆ น่ารักนะคะ อยู่ในซอยสุขุมวิท 33/1 นะคะ มีเทรนด์ของอาหารสุขภาพที่ตอนนี้กำลังแพร่หลาย แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณมินนี่นะคะ หรือว่าคุณอบอุ้มจูตระกูลเจ้าของร้าน Munchie ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นสาวสวยไฟแรงทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น
เมื่อก่อนนานแล้วเมื่อประมาณสัก 7 ปีที่แล้ว
นั่นแล้ว ค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็มีร้านอาหารที่อังกฤษหลายสาขา
ใช่แต่ไม่ได้เป็นอาหารสุขภาพเป็นอาหารไทย
ค่ะอาหารไทยก็
ใช่
ชื่อขึ้นชื่อลือชาร้านบุษบงกระทรวงการต่างประเทศแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วย
อ๋อ <laughs> ตอนนั้น
ประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ประชาสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับอาหารไทยทั้งหมดแล้วก็ตอนนั้นได้เผอิญได้เป็นประธานชมรมอาหารไทยที่
แล้วตอนนี้กลับมาเมืองไทย ก็มาทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
คือญาติเปิดสปา medical spa แล้วก็อยากจะช่วยมาให้มาช่วยเรื่องอาหารสุขภาพก็ความรู้เรื่องอาหารสุขภาพเริ่มจากตรงนั้นความที่เราเข้าใจทั้งคนไทยและฝรั่งและ ingredients ที่
ค่ะ อาหารสุขภาพ ค่ะ ค่ะ
raw ingredient ที่มันควรจะเข้าไปอยู่อาหารจานนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะจะยกตัวอย่างเมนูอาหารที่จริงๆแล้วหน้าตาเป็นอาหารไทยแหละแต่วัตถุดิบ
ค่ะ
ปรับให้มันเข้ากับสุขภาพซะ
ใช่เมนูแรกก็คือห่อหมก
ซึ่งถ้าพูดถึงห่อหมกนี่กะทิแน่นอนแน่นอนแต่ว่าเราเปลี่ยนจากกะทิเป็นนมถั่วเหลือง
แน่นอน เป็นน้ำนมถั่วเหลืองซึ่งไม่มีน้ำตาลเพิ่มนะ
เราเปลี่ยนจากกะทิเป็นน้ำนมถั่วเหลืองเอาน้ำตาลเปลี่ยนจาก
น้ำตาลเราเลือกได้น้ำตาลซึ่งสกัดมาจากผลไม้สามารถที่จะ ใช้ในของร้อนได้และของเย็นได้ไม่อันตราย มีแคลอรี่แค่ 10% ของน้ำตาลทรายแดง
อ๋ออันนี้อันที่สองที่เราเปลี่ยนจาก
นี้ ค่ะ ใช่
น้ำตาลฟอกสีอะไรเงี้ยไปเป็นน้ำตาลธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ได้แล้วแต่จะให้ใช้อะไรก็ได้บางคนก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้อีกนะคะ
อ่าฮะค่ะลงดูว่าทำอย่างไรบ้างค่ะ
โอเค ไก่
เอาไก่ลง
นะไก่ลงนะ
เครื่องแกงนี้ตำเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่คลุกเคล้านะคะ
ถู ค่ะ
ไข่ไก่เนี่ยออร์แกนิกเนี่ยอันนี้มันจะไม่ค่อยสวยแต่มันออร์แกนิกถ้าอยากให้
อ๋อ ค่ะค่ะแล้วก็ต้อง
ฟูมากๆก็2 ฟอง น้ำนมถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองต้องเอาแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ
ไม่มีใครเคยคิดใช่ไหมว่าห่อหมกนี่มันง่ายขนาดนี้
ได้แล้วโอ้ควันฉุย
โอเค
ว้าว
นะ ทานกับข้าวนะก็จะรสชาติ
อร่อย
โอเคป่ะ
อร่อยขอบคุณมากเลยค่ะทำให้เรารู้จักอาหารสุขภาพคือหลายๆคนอาจจะกลัวอาหารไทยบางอย่างที่มันมีกระทงกะทิแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่อยากทานกะทิจริงๆก็มีทางเลือกวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคุณมินี่นะคะคุณอบอุ้มจูตระกูลจากร้าน Munchie สุขุมวิท 33/1 ขอบคุณมากค่ะพรุ่งนี้มีเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมคะพี่มินี่
ซุปข้น
ซุปข้น
ซุปผักเนี่ยแต่ว่าเราไม่ใช้ครีมหรืออะไรเลยใช่
ใครสนใจอยากทานอาหารสุขภาพวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดกับครัวอาเซียนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะพี่อยากแนะนำค่ะสิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่นเนื้อสีชมพูใสนะคะผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะและเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
ก็เพราะว่า CP เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะมีการผลิตที่ครบวงจรแพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาดเนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก CP
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถเริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ